อ่ะตอนนี้เรามาถึงร้านหอเจี๊ยะครับ มาชุมพรก็ต้องมากินร้านนี้แหละนะติ่มซำ จะกินหมดกันไหมเนี่ย หอเจี๊ยะชุมพรนะจ๊ะถ้ามาไม่ถึง ไม่ได้กินนะ สุดยอด รวมแล้วลำแสนนะครับ81มาพักชาริชา แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศครับหนองใหญ่ชุมพร มาเห็นแล้ว กวางลุยน้ำครับอยู่บนเกาะ โอ้เรามาถึงร้านมารีบูแล้วครับ แต่มาเราพร้อมกับพายุเลยจ้า
ทะเลของเรา
ยอด เธอมากับฝน สวยตรงที่เดินตากฝน นะ รถบ้านนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ในรถบ้านนะครับมีที่นอนให้ อ่างล้างหน้านะครับอยู่แคบๆนิดหน่อย ก็พอสะดวกสบาย อ่ะไปข้างนอก
แล้วก็ปิดประตูไว้นะ นอนกับพื้น ก็
ว้าว ดูดีมีสไตล์
อาจจะไม่ เข้ากับห้องแกรนนะคะ ก็อยู่ได้โอเค
ทะเลชุมพรวันนี้สวยจังหลังฝนตกนะครับ หาดทุ่งวัวแล่นนะสัญลักษณ์ครับมาชุมพรก็ต้องมาที่นี่นะ แล่นนะหมายถึงวิ่งนั่นเองครับ ความกว้างขวางของหาดสวยมาก เดี๋ยวสิมีปูอยู่ไหม
เอ๊ะมี เอ้ย
<laughs> โอเคโอเคปล่อยมันเถอะ เดี๋ยวมันตาย เรียบร้อย
โอ้โห
กิ้งลงไปเลย
แนวซิ่งอ่ะ
อ่า เอ๊ะ โอเค เก่งมาก มีดนตรีเล่นให้ฟังด้วยนะ คลาสสิกแจ๊ส เดี๋ยวพี่ชายเดินมาด้วยนะ วันนี้อยู่ที่ชุมพรโคตรมึนนะครับ <laughs>
สลึมสลึม
สลึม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 เนาะ
สลึมบวกโคโรนะ สลึม
โอเค ดู BYD ต่อแล้วกัน สวัสดีตอนเช้าครับ